สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ และในวันหยุดบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานมาทั้งอาทิตย์ อาจจะเกิดอาการเมื่อยล้าใช่ไหมล่ะคะ อย่างเช่นสาวออฟฟิศนะคะ นั่งหน้าคอมพิมพ์คอมพิวเตอร์ หรือว่าจับเมาส์นานๆนะคะ ก็อาจจะเกิดอาการนิ้วล็อกได้ค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพคุณครูค่ะ จับปากกาเขียนหนังสือนานๆนะคะ ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเดิมๆซ้ำๆเป็นระยะเวลานานค่ะ ก็อาจจะเกิดอาการนิ้วล็อกได้เช่นกันนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ อาชีพอื่นๆ ก็มีโอกาสเป็นนิ้วล็อกได้นะคะ อย่างเช่น แม่ค้าขายส้มตำค่ะตำส้มตำทั้งวันเลย ใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆท่าเดิมๆซ้ำๆเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็มีโอกาสเกิดนิ้วล็อกได้เช่นกันค่ะ แล้วนิ้วล็อกเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันเลยค่ะ โรคนิ้วล็อกนะคะ เกิดจากการอักเสบหนาตัวของปลอกเอ็นกล้ามเนื้อที่นิ้วค่ะทำให้เอ็นและกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วนะคะ ไม่สามารถยืดหดได้ตามปกติค่ะ จึงเกิดอาการนิ้วล็อกขึ้นมาค่ะ ซึ่งอาการนิ้วล็อกนะคะ สามารถเกิดได้หลาย ๆ นิ้วพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งเกิดจากการทำงานท่าเดิมๆซ้ำๆเป็นระยะเวลานานนั่นเองค่ะ แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ช่วงเช้านะคะ ให้เอามือค่ะ แช่ในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเบาๆในน้ำอุ่นค่ะ อย่างเช่นกำมือแบมืออย่างนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ ทำไปช้าๆอย่างนี้นะคะ ในน้ำอุ่นค่ะ ก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อีกท่าหนึ่งค่ะ ง่ายมากๆเหมือนกัน เป็นท่าดีดนิ้วค่ะ อย่างนี้ค่ะ สามารถทำได้ทุกนิ้วเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะนิ้วล็อกนิ้วไหน แต่ว่าเพื่อลดโอกาสเสี่ยงการเป็นนิ้วล็อกของนิ้วอื่นๆด้วยค่ะ นี่ทำวนไปแบบนี้นะคะ สองข้างเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้เอง คือการลดการใช้งานค่ะ หากเกิดอาการนิ้วล็อกบ่อยๆนะคะ ควรลดกิจกรรม ลดการใช้งานกล้ามเนื้อมือเดิมๆซ้ำๆนะคะ ก็จะลดโอกาสเกิดนิ้วล็อกได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆทำตามคำแนะนำที่เราให้ไปแล้ว แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ควรไปพบคุณหมอนะคะ ซึ่งการรักษาของคุณหมอเนี่ยก็จะเริ่มจากการให้ยาค่ะ แต่ถ้าการใช้ยารักษาไม่ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีการฉีดยาสเตียรอยด์ค่ะ หรือว่าการผ่าตัดนะคะ เห็นไหมล่ะคะ เรื่องเล็กๆ แต่ต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองนำวิธีการที่เราแนะนำไปลองทำดูนะคะ ก็จะลดโอกาสการเป็นนิ้วล็อกแบบเรื้อรังค่ะ และไม่ให้อาการเป็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลองกลับไปทำตามกันดูค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพยาบาลใส่ใจนะคะ